เกตนามโนแกง หัวใจแมงออกเป็นสอง ในสมองยังคิดเรื่องราวในข้าวนี้ ลูกนี่สาวขาวคือฝ่ายสายตาคม ย้ำกลมใส อีกใจหนึ่งห่วงกำไร ใจดอกไปเมียสิหายจากสิใหญ่ไปอยู่ใส่เดโน สาวนิชานัดไว้ สิมาบ่หรือตัวกัน กันอภิสัญญา ว่าบ่มีหนอยอมแพ้ ตายแล้วแลสำเลืองจ้อง เลี้ยวมองหานิชาอยู่ เป็นจังไหนก็ต้องหู ในวันนี้ว่าแน่นอน เวลา นี้ สาวนิชานัดมองนี้ตรงที่ธนาคารอีกบ่นั้นคงมาบอกว่าสามโมงเช้าปองเอ้ย
วันนี้พอ
เดี๋ยวนี้มันจักม่วงแล้วบอกพอเบิ่งกระดูพอสายตาพอดีเนี่ย
บ่แม่ง บ่แม่งเขาตัวผู้เฒ่าเลยพอ
ฮะ
บ่แม่งเขาตัวผู้เฒ่าสิ
มันจัก เขานัดสามโมงเดี๋ยวนี้มันจักโมง
อีกหานาทีมันสิบโมงเลยพอนี่
มันปานนั่นอยู่บ่ปอง
ไม่ปั่นอะไรพอ อีกหาที่สิบโมงเลยพอ
ว่าแม่นเขาขี่ตั๋วพอบ่
จนคอยอยากเขาเลยพอ
หิวข้าวแล้วเสียไปอยู่นี่
คอยไปยิงเขาก็ได้พอเด้อ
<laughs> แหงจ้อยมึงอย่าสกินดูแล้วมันจ้อยมัน
คอยไปยิงเขาสองไม่พอเจ้าผ้าของมันจะตีหาบน
มันสิอ้วน
อยากจะไปเห็นลุงนี่ไร
<laughs> ก็ย้อนมันบ่ได้เงินนี่ล่ะบักลามึงหิวข้าวแห้งมันบ่
แมนพอ
ไปไปไปหากิน
แล้วก็ไปยิงเขาก็ได้พอเด้อ
ไปไปไป
เจ้าเรื่องยังบ่พอ
เรื่องหยัง
<laughs> เงินเงินเงิน
พอให้มึงหมู่บ้านมันเบิดเราบ่เหรอ
มันเยอะหกสิบบาทนี่พ่อเขาก็พอ
ได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งอยู่ไปบักฮามึง
แล้วก็ไป วันนี้พอเด้อ
เออ
เดี๋ยวก็ไม่พอเด้อ
มาบ่เนาะสาวนิชานี่เนาะ
เอ๊ะได้เวลาแล้วพี่เสียถ่ายอยู่ใส่เนาะนี่เนาะ
มันสิขีดตัวซะเนาะ ตัวผู้เฒ่าสิบ่บาปซะบ่ฮะน่ะ
โอ้ พี่เสีย
พ่อบอกถึงกับมาพอดี
ฐานิชาด่วนบ่ค่ะพี่เสียคะ
นิชา นิชานัดเสียสามโมงเงินบ่
สามโมงนั่นละแต่ว่าพอดีรถติดสันเดพี่เสีย
รถติดสันบ่
ติดติดพี่เสีย
ว่าเป็นอย่างดอกเสียเห็นใจอยู่
บ่เป็นหยังดอกจังใดนิชาก็มาแล้วล่ะ
นิชาจ๋า
จ้า
ว่าแต่นัดเสียมามื้อนี้นะนัดมาหน้าธนาคารแม่นบ่
แม่นล่ะค่ะ
แล้วนิชาน่ะสิไปเอาเงินอยู่ในธนาคารมาให้เสียบ่คือจังได
โอ้ย
โอ้
ฟังให้ดีเด้อพี่เสียนิชาเลยสิบอกให้พี่เสียฟัง
บอกมาเบิ่งดูนิชา
อีเสีย เออ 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 เอ
ตายแล้วเบาหวานผู้เฒ่าขึ้น
ฉันบอกเคยมากู้ธนาคารนี้จากเธอ
บอกเคยกู้ธนาคารจากเธอ
บ่ได้กู้ธนาคาร นิชาเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะพี่เสียพี่เสียกูนิชาน่ะเป็นลูกคนถูกคนจนนิชาสิฮู้ได้จังไดว่าต้องกู้ธนาคารแบบใด เสื้อเสียของสิฮู้ระบบกู้เป็นจังใด ขาดหลักทรัพย์ยึดไว้บ่มีสิ่งมาประกัน ฉันนี่มันคนจน บ่ได้สงสาร บ้า อะ อะอะ พี่เสีย นิชานั่นบ่ได้มากู้ธนาคารดอก
บ่ได้มากู้ธนาคาร
จ้า
เอ้า
ฟังให้ดีนะครับพี่เสียคะ มีแต่ใจกับรัก อะ อะ อะ
ว่าจังไดก่อน
มีแต่ใจกับรัง หากินไปเพราะงมคำวาสนาต่อยต่ำย้อนเป็นลูกกำพร้า ที่ตัวนิชานี่ก็พี่เสียของ
แล้วตนมันก็แล้วตนอยู่นั่นล่ะ
บิดานั้น กะบอกเมีย พี่เสียเออเออเออโอ้โอ้พี่เสียโอ้
โอ้
โอ้พี่เสีย
เสียหัวใจเสียไว้ตา
พี่เสียเขา คือจังสีเด้อค่ะพี่เสีย
ว่าจังได
นิชามาเมื่อนี้น่ะนิชาบ่ได้มากู้ธนาคารดอกนิชาเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะพี่เสียลักประกันก็บ่มีลักทรัพย์อีหยังก็บ่มีดอกพี่เสีย
นิชา
จ้า
นิชากู้เงินบ่เป็นอีก
บ่เป็นเลยค่ะพี่เสีย
เอ้า แล้วนัดเสียมาหน้าธนาคารเนี่ยเสียเอาเงินใส่ให้เสียสนะ
คือจังสีดอกพี่เสีย นิชามาเมื่อนี้นิชามีขอเสนอให้พี่เสียอยู่ สองข้อเสนอพี่เสีย
เดี๋ยวนี้นัดเสียมา
เมียนละค่ะ
แต่ บ่ไปเอาเงินเป็นบ่
เมียนค่ะพี่เสีย
มีข้อเสนอให้เสียสองข้อ
เมียนละค่ะ
นิชา
จ้า
เสียอยากรู้จักว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยมันว่าจังไหน
พี่เสียต้องสนใจแน่นอนเลยนิชามานั่นนะ
ว่ามาดู
ข้อที่หนึ่งนะ นี่สินทั้งหมดที่นิชาเป็นดีพี่เสีย พี่เสียต้องลดให้นิชาทั้งหมด
ตกลงนิชา นิชาบอกเลยข้อเสนอข้อแรกแล้วเป็นว่าจังไหน
ข้อที่หนึ่งนะ นิชาเนี่ย นิชานั้น เสียยอมเป็นเมียน้อยพี่เสีย
นิชา
จ้า
บอกไม่บังดูบอกไม่บังดู
นิชาบอกว่านิชานั้นสิยอมเป็นเมียน้อยพี่เสียสนอกค่ะ
นิชา
จ้า
บอกกิ่งเด้อ
นิชาบอกอีหลีล่ะค่ะพี่เสีย
ห้ามกลับคำนะนิชา
บอกกลับดอกพี่น้องเอ้ยอยากอายปันใดก็ต้องยอมละ เบิดทางสิดินเลยล่ะพี่น้อง
แล้วข้อสองล่ะนิชา
ข้อที่สองเนี่ย พี่เสียนะต้องยกทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างให้กับนิชาหนี้สินทั้งหมดพี่เสียต้องยอมยกให้กับนิชา
ตกลงแล้วนิชาถ้าหากว่านิชาเป็นเมียของเสียแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเสียสิจัดการให้เลยยกให้บัด
อีหลีเลยค่ะพี่เสียค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นะนิชา นิชาว่า ไปเถอะค่ะพี่เสีย แต่นิชานะมีเวลาพี่เสียแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวมีชอยนะสิถามหานิชาสันเด้
เดี๋ยวนี้ให้เวลาเสียชั่วโมงเดียวสบอง
เมนละค่ะพี่เสีย
นิชา
จ้า
จะได้พอสองเที่ยวแล้ว
เอาว่าต่อชั่วโมงเดียวสิน้องพี่เสียเนาะไปต่อเสียเวลาเวลาพี่เสีย
มีของดีป่านนี้ งามกะงามสาวกะสาวสวยก็สวยขั้นบ่เอามันกะแม่นหมานบ่พี่น้อง
พี่เสียเนาะ
พอพอพอ
เอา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  บักคานี่มึงเล่นว่าซะแตกอหย่างวะที่นี่
เจ้าได้ไปเงินพอมันเที่ยงไหมพอ
โอ้ยเจ็บนะมึงจะคือเมียมึงข้างนอกบักคามึงเอ้ย เงินนั่นมันได้แล้ว
ได้ได้แล้ววันนี้
เดี๋ยวนี้นะเขานัดพอไปเอาอยู่ในรีสอร์ทพุ่นมึงหูจักบ่
เอา รีสอร์ทมีแต่ข้านนี่พอทุกมือนี่
<laughs> บักคามึงเขาเอามาจากธนาคารแล้วเขาไปไว้ในรีสอร์ทแล้วเขาให้พ่อเขาไปเอามึงคือปึกแท้
นี่ เดี๋ยวก่อนไปนั่นไม่พอขอไปที่รีสอร์ทเกิดมา
มึงไปบ่ได้มึงอยากไปครับว่ารีสอร์ท ฮะ มึงไปสวดเอาอีสูเด้อ
มันแมนมันอะไรพอ
ฮะ
พี่เสีย
มันแมนเขาไปเอาเงินดีๆพอ
เขาบอกให้พ่อไปเอาเงินมันบ่มีแนวอื่นหรอกมึงอยากจะคิดมากไรบักคามึง
แจ้งผมมาบอกแม่เล่น
ไปไปบอกเมียมึงอยู่เฮือนเด้อว่าพ่อไปเอาเงินอยู่ในรีสอร์ทเด้อ
ครับผมพอทำไมพอเด้อ
ไป
ดูแลทุกผ่านแล้วพอเด้อ
เสียอารมณ์บักห้าอ้วนๆนี่
จงสี่ละไปใส่มาใส่อีหาอยู่เฮียน่ะมันบ่ ปล่อยให้ลูกป่าข่างพอนี่มันบ่ไว้ใจเสียจะได้ดูนี่
ซึ่งสั่ง พี่เสียปั๊มมาเฝ้าพากันไปแต่เวลาเวลามันบ่หลายแม่พี่เสีย
ป่าป่าปานิชาป่า พออย่าคล้องขึ้นฟ้า ขันบอกว่าสวรรค์เกยเหตุการณ์เอ้ยสังมาผูกลาบลอยในยามนี้ ปิติในใจซึ่งจึงต่างเด้อต่างทาง เกิดเป็นชายบ่เสียคา อ้อยยืนมาก็ปากสางทั้งเคยนั่นเป็นบ่มี ไปกะดีบ่พ้น กามกิเลสเด้อตัณหา เรื่องเงินตรามาทีหลังได้ฟังน้ำแต่แนวนั้น
พี่เสียไปเวลาบ่หลาย
มาไปกันเถิดน้องลาสาวนิชาแก้มเปิ้น เวิน เอินว่ามี
ฮะ
มาห้องแห้งเถอะดอก
พี่เสียว่าหยังก็เข้าวังหันนี่
เอินเมียได้บ่
เมียว่าติพี่เสีย
จ้า
ถูกต้องเลยค่ะพี่เสียครับพี่เจ้าเป็นเมียพี่เสียแล้วมันมาค่ะนี่
เดี๋ยวนี้ว่าท่านเป็นแต่ว่าเขาไปในรีสอร์ทเป็นแน่นอน
โอเคค่ะพี่เสียค่ะเฝ้าไปแต่ค่ะพี่เสีย
เอินว่าเมียแต่มือนี้ สิเป็นน้อย พี่บ่วาง เอน้อนี่
ไปค่ะพี่เสียเสียเสียเวลา
ปานิชาเสียใจห่อนพอแห้งแล้ว
ผู้ฟังเอ๋ย เสียเวลาก็ได้รักมิสู้คือนิชานั่นคือว่าเสียเงินตากับบยานเสียเงินตากับบยานแนวใจห่าวใส่ผู้หญิง พิษรักเฉลยใจในมือนี่สิเป็นเรื่องแนวใดหันมาจ๋าเท่าแม่พรสีออกเอ่ยเขยว่าจ้าว่าจังใดผู้ฟังเอ่ยมวลมวลจากแม่อำพรผู้เมียใหญ่ได้ดอกครับ
ไขบทก่อนสุนทรเฮาเสีย กาวีวานอันอ้อยอิน เสมอเพียงทิพกินโสภาพินหอมจังอุ่มยำลมต้องทรงกินมา บทนี้ท่านนี่บาชายังตั้งท่าประชันศิล จินตนาการคิดนักปาดเขียนมาเลี้ยนทาน ก้าวมาภายในบ้านแม่อำพรอีกจากวาง ใจฝักไฟบ่มีวางคิดน้ำทางลูกเต้า จากสิเบา ว่าจังใด นี่น้อง พี่น้องเอ้ยนับตั้งแต่เสียวิละออกไปถามหนี้ถามสิน ยังบ่ท่านได้กลับบ้านกลับซองอยู่จนว่าไก่สิคำแล้วจากว่าเหตุเอียงอยู่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ชาตรี
ครับแม่
พ่อเจ้าไปถามหนี่ถามสินกับปิงปองนั่นยังบ่ท่านได้กลับอยู่
นั่นติล่ะครับแม่ นี่ก็
ไอชาเออ
มืดค่ำแล้วเด้ครับแม่เพราะท่านเห็นอีพ่อกลับมาอยู่
ไอชานนท์เจ้าไปใส่ลูก
ไอ้ชานนท์นั่นเพิ่นอ่านหนังสืออยู่ในบ้านเพิ่นครับแม่
ตีลูก ชาตรีเอ้ย มื้อนี้น่ะ แม่นัดพอมนตีให้แสงละวี่มาหาแม่อยู่บ้านเด้อลูกมื้อนี้
แม่ครับ แต่ไอ้ชานนท์นั่นเพิ่นบ่ทันอยากมีผู้สาวเลยครับแม่เพิ่นสิเว้ากับแสงระวีบ่ล่ะครับแม่
เอา ว่าท่านอยากเบาก็สิเฮ็ดจังใดลูก แม่นั่นไม้มันปั้นตาสาวแสงละวีลูกพอมนตีไว้แต่ดุนแต่นานแล้ว จบ เรียนจบมาแล้วก็คือให้แต่งงานอย่างเดียวล่ะลูก
แม่ครับ มันสิเป็นไปจังสันบ่ล่ะครับแม่ มื้อใดนั่นชาตรีนั่นเห็นแต่ไอ้ชานนท์น่ะอ่านหนังสือบ่สนใจอีหยังเลยเด้ครับแม่
บ่เคยคุยเรื่องผู้สาวจังเม็ดบ่ลูก
แม่นล่ะครับแม่
คือบ่น้อน้อข่อยสิได้ลูกไผ่น้ำบ้านเขาจะเทื่อบ่น้อ
มาแสงแสงแสงมาแสงยางเร็วๆสิฮอดแล้วนี่บ้านย่าน่ะแสง
ผู้ไปถาม
ใส่ละเอื้อย
ยางมาเร็วๆสิฮอดบ้านแล้วบ้านย่านี่
สิฮอดแล้วบ่เอื้อยนี่
ฮอดเร็วฮอดเร็ว
โอ้ย สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้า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 
โอ้ยคุณแม่คุณย่าเป็นจังไหนแน่คะ
แสง แสง
จ้าคุณย่าค่ะ
มาตามนัดอีหลีนะลูกนะ
จ้าตั้งแต่คุณพ่อไปบอกแสงกับฝ่าวมาเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
แสงจ๋า
จ้า
ลูกไฟแม่คือผู้สวยผู้งามเถอะลูก
งามอีหลีบ่คะคุณแม่คะ
สวยคือแม่ตอนแม่เจ้าเป็นสาวเลยลูก
อุ้ยอีหลีบ่คะคุณแม่คะคุณแม่คะแสงมีของมาฝากไหมคะคุณแม่คะ
จ๋า อุ๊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 
มักบ่คะคุณแม่คะคุณแม่มักบ่
ถึงใจยาที่สุดเลยลูก
อีหลีบ่คะ
ยา
ยาฉันมากยาฉันมาก
งามบ่
งามค่ะคุณแม่คะ
งามงาม ถึกใจยาที่สุดเลยลูก
โอ้ ย เสียงเสียงอหย่าง
คุณป่าเจ้าน้องเด็ก
ใส่
คุณป่าเจ้าน้อง
ป้า
แสง
จ้าคุณแม่คะ
ที่แม่นัดมามือนี้ คือแม่นั่นอยากให้แสงละวี่น่ะรู้จักกันกับไอ้ชะนนท์สนอกลูก
ได้ยินแต่ซื่อแสงบ่เคยเห็นหน้าไอ้ชะนนท์จากเทื่อไหมคะคุณแม่คะ
มือนี่ล่ะแสงละวี่สิได้หูจักกับไอ้ชะนนท์ลูก
อุ้ยแสงอยากเห็นแล้วค่ะคุณแม่คะ
ใจเย็นๆลูก
มันเป็นอะไรไอ้สนุนนะเสียง
แม่นอยู่บ่ไอ้แสง
นี่มันก็เข้าไปถามมึงดู
สวัสดีค่ะไอ้ชะนนท์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชาตรีครับบ่แม่นชานนท์เลยครับ
แสง แสงละวี กลับมานี่ก่อนลูกกลับมานั่งนี่ก่อนลูกแล้ว
มันเมียนบ่เสียงมันเมียนบ่
อันนั้นอายชาตี
ขอโทษค่ะ ป้าดคุณแม่มีลูกชายสองคนเลยบอกคะคุณแม่คะ
อายชานั่นน่ะรูปหล่อหลาย
โอ้ยแสงก็อยากเห็นแต่คะคุณแม่คะแสงเอาทั้งสองคนเลยเดี๋ยวบอกคะคุณแม่คะ
นี่ กูจะมาสวงจังได เบียงใหญ่เนี่ย
แสง แสงจ๋า
จ้าคุณแม่คะ
ฟังแม่ดีๆเด้อลูก ไอ้ชานนท์นั่นหล่อหลาย
โอ้ย
เดี๋ยวแม่สิเอิญมาแนะนำให้รู้จัก
โอ้ย
ตอนนี้ไอ้ชานนท์อยู่ในห้อง
รีบเลยนะคะคุณแม่คะ แสงอยากเห็น
ท่องหนังสืออยู่ลูกชานนท์เอ้ย
โอ้ย
ออกมาหาแม่นะลูกหละ
ครับแม่
มีแต่โลได้เนาะมันจะเสียงได้เป็นตลก
เปิดประตูไขมัน ออกมาซองเบิงดู มือนี่มีแม่แม่มีแนวใดสิจ่าตานกับชานุ่นในมือนี้ลองเว้าเบิงกันนะ
ทำไมไงเจ๊
เอาแม่ครับ แม่ แม่แม่มีธุระอหย่างครับกับชานุ่นน่ะจังได้เอิ้นชานุ่นออกมาหาล่ะครับแม่
ชานนท์เอ้ย
ครับ
มื้อนี้น่ะ แม่ได้นัดน้องแสงละวีมาหอดเฮือนเฮาล่ะได้ลูก
มื้อนี้แม่นัดน้องแสงระวีมาบ่ครับ
แม่น
แล้วแม่แม่มีธุระอีหยังกับเพิ่นล่ะครับแม่จังได้นัดเพิ่นมานั่นนะ
เอาก็นัดแต่บักลา มาพอกับแสงละวีตัวแสงละวี
จ้าแม่คะ
นี่ไอชานนท์หูจักกันไว้ซะลูกนี่น้องแสงละวีชานนท์
สวัสดีค่ะเชนนท์ค่ะ
สวัสดสวัสดีครับคุณ คุณ
แสงระวีค่ะ
คุณ
แสงระวีค่ะ
คุณแสงโสมบอกครับ
แสงโสมที่ไหนอายกันเนาะกันยังว่าแสงระวีแสงระวีแสงระวี
เสียงตัวกูกิน ก็บอกให้มันชัดๆเนี่ยแหละครับผมกับบอกใครได้ยินปานใดล่ะครับ
อีหยังดอกผู้บกรอนั่นก็จะอีหยังดอกไปสอง
บอกไปทั่วไปทีบเนาะ
ใจเย็นๆลูกคอยเบ้าคอยจากกับอายเด้อคุยกัน
จ้าคุณแม่คะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็ทำความรู้จักกันไปกัน ชินไปเองลูก
จ้าคุณอยากค่ะ
แม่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 
เอาแม่นั่งปิ้งปอง
เกิดยังไงแม่
เรื่องหยัง
ช่วยผู้ฟังแม่เด้อ
เรื่องหยังละไอ้
อีพอ เราไปเอาเงินกับคุณมิสา อยู่รีสอร์ท
ฮะ
อยู่ใส่ก่อนปิ้งปอง
รีสอร์ท ความจริงวะไอ้
อยู่รีสอร์ทแม่อยู่รีสอร์ท ผมถ่ายเป็นคำหิวเข่าผมเลยฝากมาบอกอีแม่นี่นะแม่
มึงก็บเอาพองมานำ
อีพอเล่าไปเล่าบอกให้ผมไปนั่ง
ปาดดิโท ชานนท์
ครับแม่
ขั้นจังสันเอาจังสีเด้อลูก
ครับสันชานุ่นสิพาแม่ไปนะครับแม่
บ่ต้องลูกบ่ต้องเดี๋ยวแม่ไปจัดการมันเองเสียวิละ ชานนท์นั่นต้องอยู่กับแสงละวี
เอาแม่
คุยกับน้องถ้าแม่อยู่เฮือน
แม่แม่เสชานุ่นอยู่จังไหนครับแม่ชานุ่นอยากไปหาอีพ่ออยากไปตามพ่อครับแม่
ก็อยู่เฮือนน้ำน้องนี่ล่ะ
ไอ้ครับไอ้บ่ต้องไปดอกครับ
เป็นอย่างราชาตี
ไอ้ชานนท์อยู่นี่ละเดี๋ยวชาติจะไปกับแม่เองครับไอ้
เอาจังสติน้องลา
ครับไอ้
มาไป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 แม่ไปแม่เร็วแม่แม่
ไปต่อครับแม่ไปต่อครับแม่ไปต่อครับอยู่นี่เด้อครับไอ้ไปต่อแม่แม่เร็วเร็วแม่เร็ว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 
แม่แม่ แม่ชานุ่นไปน้ำครับแม่แม่
บ่
แม่
บ่ต้องไปนะแม่
ไอชานนท์ค่
เอา
สิไปใส่ละคะไอ้ชานนท์นางก่อนค่ะนางก่อนนางก่อน
เดี๋ยวจะมีไปข้อสอง ว่าจะได้
เหม็นมิถุลาอย่างครับแสงระวี
เอาแสงระวีกัดมาตามคำสั่งคุณแม่นั่นเด็กค่ะ
เอา
มากับว่าแต่เหมือนเศร้า
คุณแสงระวีครับ
ค่ะ
นั่นคือคำสั่งของคุณแม่ครับผมไม่ได้สั่งบอกให้มาแม่ครับ
เอาแสงระวีก็อยากมาเห็นหน้าไอ้ชานนท์ตัวค่ะ
แสงระวี คือว่าจังสิดอกน้องลา เมื่อนี้นะไอ้บ่ว่างอีหลีเด้
เติ้ล
เพราะว่าเมื่อนี้นะไอ้ต้องไปอ่านหนังสือสอบ
ต่อไปฉากโรงเรียนบ่
เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้ไอ้กสิสอบเขามหาลัยแล้ว
ไปโรงเรียนบ่วะ
ก็แสงระวีอยากอยู่น้ำแม่แสงระวีอยู่น้ำสนอ
เนี่ย เอเดี๋ยวไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปน้ำกัน
นั่นแหละ
เอา
ฉากต่อไปโรงเรียน
อีหยังเลยไอ้สองนี่แม่จะอีหยังดอก
ลาลาซาโนน
ว่าจังไดเอื้อย
อัน ใหญ่กับอีอ้วนๆนี่หิวข้าว
เอา เอวเขาเหลือขึ้นสิมาบอกผมล่ะครับ
เอาไม่ข้าวกินบ่
เขา
เออ
เอ้ยสอง ตอนนี้น่ะ กับข้าวกับน้ำผมเพิ่งเทให้หมากินไปว่าหันเมียครับ
ว้ายบ่ได้กินแต่แม่เมย
เอาจังสิเอ้ยสอง
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ใส
อันใดก่อนครับเอ้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวมีบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาคือว่าหิวข้าวคือสิกินก๋วยเตี๋ยวสิเนี่ย
เอาข้าวเทให้หมาแล้วเนาะ
โอ้บอกหยอกเสือดอกครับคือจังสิดอกเอ้ย ผมนะบ้านผมน่ะบ่ได้ค่อยได้ซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้ได้ครับเพราะว่าส่วนมากสิออกไปกินนอกบ้าน
บ่
เอาจังสิเอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ครับ
แมน
ไปสองฟังผมเด้อ
เออบอกมาเบิ่งด้วยล่ะ
เอ้ยออกจากบ้านผมไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เข้ามาในฉากเข้าแบบเสร็จเลยมัน
ก็เลี้ยวขวาก็ตรงไปครับคุณล่ะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเจโซแซ่บนัวครับ
อ่ะอยู่มหาลัย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊โซแซ่บนัว
น้องอยู่มัธยมเรียนนำกันบ่ได้
แม่นล่ะครับ
โอเคเดี๋ยวเอ๊ะไปเด้อ
เอาว่าแล้วก็สิไปเลยติเดี๋ยวนี้
ไปเลยตัวนี้หิวเข่าวแม่
เอาจักใส่กระไดเอ้ย
อืมเอ๊ะนัดผู้บ่าวไว้พ่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แม่นบ่
เมียนตัว
นัดตอนใด
เอานัดวังเลี้ยงกันละ
<laughs> ก็เสียมานัดไว้นัดว่าแต่
อีแสง
จ้าเอ้ย
เดี๋ยวนี้
ใหญ่สิไปกินก๋วยเตี๋ยวกับอีอ้วนเดี๋ยวกันเด้อ
จ้าเอ้ย
มึงเอาบักซันนู่นนี่ผัวให้ได้เด้อ
เมียน
ไปมามา
โอเคค่ะโอเค ไอ้ชนนท์ค่ะ
ว่าจะไหนแสง
ให้แสงนั่งไกลๆในเด้อค่ะ
อันนี้เอาออก
เอาเป็นอย่างคือสีนางไก่เดี๋ยวนี้
หนาว
หนาวจังไหนไอ้แค่เปิดแอร์เปิดถึงสิบแปดองศาซ้ำ
โอ้ยก็ยังว่าแสงระวีอยากอยู่น้ำกับให้แสงระวีนั่งอยู่ใกล้ๆนี่
แสง
จ้า
แสงเป็นผู้หญิงไหนเห็นแบบนี้บ่ดีได้น้องหลา
เป็นอย่างผู้ใดสิมาเห็นเดี๋ยวนี้อยู่เงินซ่านสองคนหนึ่ง
แสง ปล่อยไอ้แล้วก็แสงยับออกไปอีกไป
บอค่ะกันยังว่าบ่
แสงยับออกไปอีกแสงเออ
เอ้า
เอาจังสี่เนี่ยโอ้ยบอกง่ายๆเนี่ยแม่เอาแสง
กันยังว่าบ่หยาบสิอยู่ใกล้ๆอหย่างละอาย
แสง แสงเห็นแบบนี้บ่ได้
เป็นอย่างสิเฮ็ดบ่ได้
เอาก็ยังว่าแสงเป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยกิริยาต้องเรียบร้อยเด้
ว่าที่ภรรยานะคะ
เอา แสงสิว่าที่หยังกะสานอกลาอยากอายผีบ้านผีเฮือนพะแหน่เป็นผู้หญิงผู้หญิงน่ะตีนผมต้องลั่นเกียงตีนสินต้องลั่นเพียงใส่ได้น้องลา
โอ้ย กะสร้างมั่นค่ะสร้างมั่นสร้างมั่น
เอาว่าเราให้เฮ็ดใส่ว่านี่แม่แสง
เอากะสร้างมั่น
อย่าบอกไป
บอค่ะกันยังว่าแสงบ่ไป
แสง ว่าดีๆเราได้แสง
เอาแสงก็เว้าดีๆคือกันนะเนี่ย
ปล่อยปล่อยฉันว่าแสงอย่าบอกไป แสง ถ้าว่าแสงจะไปพ่อสำนีน่ะ หรือว่าแสงเสร็จธุระแล้วเชิญคุณแสงระวีกลับบ้านได้เลยครับไป
แสงระวีมาหอดบ้านกระสร้างหาอันเลยลงเฮือนหนี
เอาสิไปอย่างคือสิอะไรบ่ได้
โอกาสดีของสองเฮาสิได้มาพ่านพ่อ พ่อกับแม่เห็นดีด้วยจะจำบวยให้หนีแองเว้าขึ้นมาละศูนย์แห้ง มันไส้แท้หรือไส้ปลอมครับพี่ชานนท์ค่ะ
ปาดโทษแสง ขอโทษเด้อพี่นี่ยังบ่พร้อม
บ่พร้อมอย่างคะ
พี่นี่ยังบ่พร้อมขอยอมรับในความผิด ที่เว้าไปบ่ทันคิดอย่าได้ถือสาย ฟังดีๆเด้อแสง
จ้า
ฟังให้มันเต็มสองหู พี่เป็นชายจริงแท้บ่มีปลอมคือเจ้าว่า
อีหลีบอกค่ะอ้าย
ห้ามใจบ่ได้ย่านเธอไข่ดอกปองกลางใส่ได้แสง
ว้ายอยาก
เอาแสงจะ
ปองไหมคะอายอยากปองแสงอยากปอง
แสงปล่อย แสงยังบ่ไป
เอา เอา
อย่ามาบอกแบบนี้นะแสงมันบ่ดีเข้าใจบ่
เอา พี่จะได้กันว่าแสงอยากอยู่น้ำ
เศร้าเศร้าเด้ออย่ามาอยู่
เอา
อย่ายั่วโยให้หุนหัน นี่ละมันเฮือนไผคิดอยากอายในคำว่าเอา
ไอ้ชานนท์อย่าให้แบบนี้กับแสงให้แสงอยู่นะ
แสงบอกจะได้นี่แสงเก่าสิว่าปล่อยเป็นบ่
จ้า บอไปค่ะบอไปแล้วก็ไม่ปล่อยด้วยค่ะไม่ปล่อย
ถามดีๆเด้อสิปล่อยหรือบ่ปล่อย
จ้า บอปล่อยค่ะ
หรือสิเอา
เอาค่ะเอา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 ค่ะเอา
สิเอาโอ๊ย แสง
เอา
เอา แสง
จ้า
คือสิส่งไงเดี๋ยวนี้
เอาก็ว่าคนอยากได้ผัว
เอาบอกอีหลีเนี่ย
จ้า
หรือสิเอา
เอาค่ะเอา
สิเอา เอาให้มันแล้วสมใจจังสิตาว
แบบนี้แหละค่ะแสงชอบ
ผู้สาวยังมาสร้างถือมานำตือแม่นผู้สาย เดนอนี่
ให้แสงอยู่น้ำเด้ออ้าย
แสง
จ้า
แสงสิมาอยู่กับไอ้จังไดแสงเป็นผู้หญิงผู้ยานันน้องลาถ้าหากว่าผู้ใดกายไปกายมานะเขาไม่เห็นแสงอยู่กับไอ้น่ะสองต่อสองระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงน่ะโบราณเพิ่นถือเพิ่นว่าให้อยู่น้ำกันนี่น้องลาเขาสิไปเว่าเพื่อนนินทาสิเด้
มันสิเป็นอย่างละอ้ายคู่มันเด้อค่ะคู่มัน
ว่าจะได้กระสิบ่กลับบ่เดี๋ยวนี้
บอกลับค่ะไม่กราบค่ะไม่กราบ
แสง อ้ายน่ะต้องอ่านหนังสือสอบสิเด้อ้ายสิบ่มีสมาธิในการอ่านหนังสือได้น้องลา
เดี๋ยวแสงอยู่ซอยติ๋วอ้ายให้แสงอยู่เป็นหมูเด้อ
แสงสิบ่อยู่ซอยติ๋วจังไดอ้ายสิสอบเขามหาลัยน่ะ แสงน่ะเรียนจบปอได้เอา
ปสี่ค่ะ
ว่าจะเดี๋ยวก็แสง
ปสี่ค่ะปสี่
โอ้ยเนาะ สิมาติวจังได ไอ้สิเขามาหาได้แล้วสแสงเรียนจบแค่ป สี่ นี่แหม่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่